หนึ่งจุดเก้า ไล่ข้างเต็มระบบแต่สภาพหมกมากเลยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนคันนี้ผมไม่สามารถแจ้งราคาได้นะครับเดี๋ยวแฟนเขาจะรู้ว่าคันนี้ทำไปเกือบแสนอุ้ยคันนี้ก็จะมีเทอร์โบหัวฉีดแก้วาล์วคลัตช์อินเตอร์กล่อง remap
ไม่มีร่วงเลยกราฟแม่งโคตรสวยอะประวัติได้
ควันเป็นไง
มันต้องอยู่หมวดสองถ้าควันแบบ
โอเค
สับสับไวไปอันนี้ ทำไมพี่ต้องใส่แว่นด้วย
เดี๋ยวจะให้กูใส่มึงอ่ะฮะ
เฮ้ยใจเย็นไม่เห็นเหมือนตอนที่คุยกันเลย
มีคนคอมเมนต์นะครับทำไมต้องใส่แว่นตอนถ่ายคลิปด้วยมันก็มันก็บอกว่าเคยใส่ใจแล้วก็ไม่ได้อะไรอะไรสักอย่างเดี๋ยวมึงก็ถามกูดิทำไมต้องใส่แว่นด้วยพี่ เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ หนึ่งจุดเก้า ไล่ข้างเต็มระบบแต่สภาพหมกมากเลยนะฮะเดี๋ยวจะพามาดูกันต้องบอกไว้ก่อนคันนี้ผมไม่สามารถแจ้งราคาได้นะครับเดี๋ยวแฟนเขาจะรู้ว่าคันนี้ทำไปเกือบแสนอุ้ย
หายแล้ว
หยอกหยอกหยอกไปเดากันเอาเองเขาอาจจะได้โปรโมชั่นก็ได้ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้ ก็ถ้าเมียเขาอยากรู้ราคาให้ไป หาเองครับแต่บอกไว้เลยว่าตอนนี้ทางคุณลูกค้าเนี่ยได้ส่งชื่อเฟซชื่อไลน์ของแฟนมาแล้วเราได้ทำการบล็อกจากเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณจะต้องเอาเฟซคนอื่นทักมาถามเท่านั้นแล้วถ้าเป็นผู้หญิงเราจะไม่ตอบ
Okay.
อ่าแต่ถ้าอยากจะเซอร์ไพรส์ฟงเซอร์ไพรส์แฟนต้องโอนตังมาก่อนเราถึงจะจัดการให้อะไรแบบนี้ทำได้เหมือนเดิมฮะโอเคเขาเรื่องเลยคันนี้เห็นภายนอกเนี่ยอย่าไปดันมั่วนะอันนี้อันนี้เตือนก่อนเลยอย่าดันมั่วๆนะครับ หนึ่งจุดเก้า คันนี้ภายนอกนี่คือเขาไม่ทำส้นตีนอะไรเลยนะครับคันนี้สีด้านเนี่ยผิวนี่ไปหมดแล้วเดี๋ย นี่ผิวไปหมดแล้วนี่เนี่ยแตกลายงามหมดแล้ว ไฟก็ทำยังเป็นตัวเดิมๆมันอยู่เลยเดี๋ยวนี้เขาไปตัวไหนกันได้ใช่ป่ะ
โอ้ใช่สองพันยี่สิบสองยี่สิบสี่แล้ว
เนี่ยตัดหมอกยังไม่มีเลย โอ้โหดูกระจก
โอ้ยรอยสีรอบด้วย
ดูสภาพสิเนี่ยมึงจะมาดันรถแบบนี้มึงดูเนี่ยหลังคาโดนแดดแต่สีขาวตัวรถสีเหลืองแล้วเนี่ย ดูสิเนี่ยมึงจะมาดันรถแบบนี้เหรอ
สองสีแล้วนะ
บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้ดูกันที่ตรงนะครับมาดูกันที่ตรงนี้นี่
อ๋อติ๊กเกอร์
ต้องบอกไว้ก่อนอย่าอย่าไปดันอย่าไปดัน
อ๋อ
บางทีลูกค้าคนอื่นที่เขาขับเรียบร้อยอ่ะเขาก็อยากติดสติกเกอร์ก็มี
อ่าใช่
แล้วก็หลายๆคันที่ไม่ติดก็มี
Okay.
เออ คราวหลังอ่ะถ้าจะดันปุ๊บแล้วจะไปขิงว่าเฮ้ยเฟี้ยวกว่าอะไรกว่าทักมาถามก่อนเผื่อทำน้อยกว่าเดี๋ยวมึงอาจจะอายก็ได้เผลอๆอาจจะ remap สองพันเก้าไปก็ได้อะไรแบบนี้เออ ถ้าอยากอยากจะขิงจริงๆก็ต้องไปเจอตัวเต็งหน่อยอะไรแบบนี้เออรถองรถอู่อย่างเงี้ยเพราะว่าเขาทำไว้ขับเล่นกันไม่มีรถที่อู่ไม่ได้เอาไปทำแบบลงสนามวิ่งจ๋าเอาไว้ขับใช้งานอยู่แล้วอ่ะ
ใช่
โอเคคันนี้ก็มาจากชลบุรีนะครับเดิมๆเฮ้ยจะกูจะให้กูรีวิวอะไรเนี่ย
นั่นน่ะดิ
ไฟท้ายก็ตัวโลนี่ก็ยังสีดำอยู่เลย
ไม่รู้จะถ่ายอะไรเลย
โอ้ตายอันนี้ก็มีล้อยางที่เฟี้ยวเนี่ยเอาเฮ้ยล้อสวยนะ
อุ้ยเออ
ถ้าเป็นห้ารูจะเฟี้ยวกว่านี้นะ
อ๋อเออว่ะ
ก้านเฟี้ยวดี
ก้านน่าจะใหญ่กว่า
อืมแต่วันนี้มันดูต้องเป็นห้ารูนี่ยางเป็น Nitto เลยนะ เฮ้ยตัวนี้เป็น Nitto ไม่ใช่ Nitto ไอจีนหรือเกาหลีอะไรด้วยนะมันอันนี้งานดีนะมันจะมี Nitto สองตัวภายในเห็นภายนอกอย่างนี้มาดูภายในดีกว่าผมบอกเลยสุดเชิญครับไอสัตว์เดิมเดิม เดิมเดิมๆวิทยุยังไม่มีเลยเนี่ยพี่เขาแต่งอะไรของเขาวะกูงงว่ะ กูงงเนี่ยดูประตูดิเนี่ยคาบเคิบ
แต่งให้ลูกน้องด้วย
อะไรวะหูยสุดเกินเดี๋ยวมาดูกันเลยแล้วกันอ๋อถ้าแต่งข้างนอกเดี๋ยวเมียรู้ไง นั่งในรถก็รู้นี่ จัดเลยครับ ถามว่าไล่ข้างเต็มระบบไหมก็เกือบเต็มครับคันนี้ก็จะมีเทอร์โบหัวฉีดแก้วาล์วคลัตช์อินเตอร์กล่อง remap อะไรพวกนี้ ก็คือเฟี้ยวเทอร์โบก็ไม่ได้เลือกเป็นตัวที่แรงที่สุดนะครับมันเป็นตัวที่สามารถซิ่งได้ใช้งานได้ขับง่ายถ่ายคล่องอะไรแบบนี้พัดลมไฟฟ้าด้วยวันนั้นยุไปยุมาพัดลมไฟฟ้าอีกล่าสุดเขาถามว่ามีมีอะไรทำได้อีกไหมพี่มีครับเหลืออะไรอะพี่ก็ถ้าพี่เขาทำไส้ปั๊มกับเราออกมานี่คือไล่ข้างเต็มแล้ว
ไล่ข้างเต็มเลย
ต้องมีเกือบเกือบสี่ร้อยม้า แล้วสี่ร้อยม้านี่คือสี่ร้อยม้าที่ผมนะไม่ใช่สี่ร้อยม้าที่อื่นต้องบอกก่อนเพราะว่าม้าแต่ละที่ไม่เท่ากันก็ไม่รู้จะรีวิวเออมีวัดวงวัดบูธด้วยหล่อๆนี่เท่ากับรถเขาเนี่ยถ้ามองมาเนี่ยมีล้อยางวัดบูธแค่นั้นเองนะ นั่นแหละถึงบอกว่าใครจะดันนี่ก็ ต้องดูดีๆบางคันแม่งเดิมจริงมี remap สองพันเก้า สี่พันเก้า แล้วแต่บางคันเขามีเทอร์โบอย่างเดียวบางคันเต็มอย่างเงี้ยแต่ดูสภาพดิเอออย่าเวลาไปดันรถอย่าไปดูสภาพเขานะ
ใช่
ทักมาถามที่เพจเลยถ้าอยากรู้เออ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปจูนกันเลยดีกว่า
Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling.
นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจูนนะครับ อ่ะลองขับดูก่อนควันดำหรือเปล่า
ไม่ดับ
พอ ช่วงล่างเป็นไง
พอได้อยู่ไม่ไม่น่าเกลียดเลย
เก็บสติกเกอร์มา
ฮะ
เก็บสติกเกอร์ลงมาก่อนเยอะเกิน เดี๋ยวให้ดูควันตอนรถเดิมๆก่อนนะครับให้ดูควันกับรอบ อันนี้คือผมยังปิดกล่องอยู่นะครับยังไม่ได้จูนนะ ให้ดูก่อนว่าปิดกล่องไม่มี
แต่ก็ติดเลยพันปลายๆใช่
มาบายบาย โอเคครับ มันเป็นโข่งดิบนะครับอันนี้เป็นโข่งดิบไม่ใช่แปรผัน จะได้เนื้อเน้นๆหน่อย
<laughs>
เราจะมีตัวที่ติดไวกว่านี้ด้วยแต่ว่ามันก็จะแรงน้อยกว่านี้
ใช่
เหมือนเห็นตอนสับลูกหนึ่งป่ะ
ใช่ใช่มีแค่ตอนสับลูกเดียวเลย
สับระเบิดถ้าขับธรรมดาแบบเมื่อกี้คือเหยียบคันเร่งสุดใช่ไหม
สุดเลยร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
คือตอนเหยียบไม่มีควันตอนสับมีหน่อยๆ
ใช่
โอเค
ยิ่งขีดธรรมดาใช้งานไม่มีเลย
เมื่อกี้คือลากรอบสูงสับแล้วมันมีน้ำมันแถมให้ไงเพราะว่าอันนี้เป็นไฟสแตนระวังเบรก อันนี้เราจะเริ่มจูนแล้วนะครับ
เอ ไปเลยเหรอ
เอาแค่เกียร์เดียวพอนะเพราะว่าตรงนี้มีประวัติ
ได้ แม่งตึงดีจังเลย
ควันเป็นไง
มันต้องอยู่โหมดสองถ้าควันแบบ
โอเค
บูทสี่สิบ
เมื่อกี้สับรอบเท่าไหร่
สี่พันประมาณสี่พันเจ็ด
สับรอบสิบเจ็ดเลยวะ
เออ
มันโหดจังวะ
ในอุโมงค์อะ
อ่าลองดูใหม่
แม่งเดินเลยอะถ้ารอบเนี้ย
เบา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  เกียร์สี่ก็จะร้อยห้าแล้ว เหลือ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 
แล้วตอนต่อเกียร์แม่งไม่ร่วงเลยนะถ้าลากถึงอะ
ควันเป็นไง
ฟันเมื่อกี้เหรอ พอๆกับเมื่อกี้
โหมดสองใช่ป่ะ
ใช่โหมดสอง
เสียงท่อไม่ลั่นนะเพราะว่าท่อมันอยู่ข้างหลัง
เออ
จริงๆรถแรงเลยนะครับแต่ว่าท่อจะไม่ลั่นเพราะว่า มันไปอยู่ข้างหลังนู่นเลย
ยูพี่เขาแล้วพี่เขาบอกซีเรียสเรื่องเสียงท่อ
อ๋อ
<laughs> แล้วทำซะเยอะเลย อืม
เน้นขับง่ายครับอย่าดูผมจะย้ำทุกคลิปครับว่าอย่าดูที่แรงม้าสูงสุดครับ ดูที่กราฟดูทรงกราฟดีกว่าเพราะว่าแรงม้าสูงสุดเนี่ยมันเป็นเหมือน คำหลอกอะอารมณ์คล้ายๆว่าเหมือนไอ้เจ๋งเนี่ยอะคนอื่นเขาสี่เก้าไอ้เจ๋งห้าหกแต่ห้าหกแค่ตรงหัวเนี่ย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 ห้าหกแค่ตรงเนี้ยที่เหลือเนี่ยสามเจ็ด
โอ้โห
เห็นป่ะอย่าดูที่แรงม้าสูงสุดใช่ป่ะ
เออใช่นึกว่าเห็นโคน
บานแค่หัวนึกว่าล่ม
เอา
คือถ้านึกสภาพของไอ้เจ๋งอะเหมือนแค่ตรงร่มครับแต่ว่าร่มจะเป็นตัวเตี้ยหน่อยบาน อารมณ์แบบฝาหม้อ
โอ้โห
ฝาหม้อมีแกนอะ
โอ้
มันก็จะต้องมีเรื่องรายละเอียดครับ
อ่า
บางทีคุณไปดูแรงม้าเอาง่ายๆแรงม้า dyno แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันเคยพิสูจน์ให้ดูแล้วในคลิปเก่าๆลองไปหาดูว่าเฮ้ยที่อื่นสี่ร้อยม้าที่เรากี่ม้าอ่าที่อื่นแรงแค่ไหนที่เราแรงแค่ไหน อ่าก็เลยให้ดูรายละเอียดก่อนว่าอย่าเอาไปเทียบกันแล้วก็ให้ดูที่กราฟมากกว่าดูทรงกราฟว่าเฮ้ยต้นมาเป็นไง ช่วงขับใช้งานเป็นไงกลางเป็นไงท้ายเป็นยังไงบางทีได้แรงม้าสูงสุดจริงแต่ท้ายไม่เดินก็มีนะก็ต้องบอกก่อนว่าก็ดูดีๆไปเปิดฝาเช็คนะไม่ต้องดับรถก็ดูดีๆเพราะว่ารายละเอียดมันเยอะแล้วก็ไหนจะเรื่องการ
อ่าคันนี้
ขับขี่อีกส่งงานอีกมันมันบน dyno มันส่งงานไม่ได้จริงอ่ะเนี่ยอันนี้ผมบอกก่อนเลยใครจะว่าส่งได้อันนั้นแล้วแต่คุณแต่ว่าสำหรับผมผมว่ามันส่งไม่ได้จริงเพราะว่ามันยังมีเรื่องรายละเอียดอื่นๆถ้าจะส่งงานส่งได้สำหรับรถแรงไม่ได้เน้นใช้งานคุณจะรู้ได้ไงว่าช่วงต้นต้องปรับเพิ่มปรับลดเท่าไหร่อ่ะถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยผมจูนเสร็จแล้วผมมาปรับบนถนนก็ได้แล้วมึงมั่นใจไหมว่ากลับขึ้นไปบน dyno เนี่ยมันจะเท่าเดิมมากกว่าเดิมหรือน้อยกว่าเดิมจะรู้ได้ยังไงเท่ากับว่า dyno เนี่ยแม่งกลายเป็นแค่ตัวเกณฑ์นี่ตัวตั้งเกณฑ์นี่หว่าถ้าคุณต้องขึ้นไปจูนแล้วลงมาเก็บอ่ะแล้วผมเคยทดสอบแล้วว่าอยู่บน dyno เนี่ยแรงม้าแรงสุดกับอยู่บนถนนเนี่ยแม่งก็ต่างกันอย่างน้อยถ้าจะขึ้นไปบน dyno เนี่ยต้องขึ้นไปดูเกณฑ์มันก่อนว่าประมาณไหนอ่าแล้วก็ลงมาอ่าถ้าอยากจะชัวร์ก็กลับไปวัดอีก เรื่องพวกนี้คุณไม่ต้องห่วงเลยถ้าคุณติดตามผมเดี๋ยวอู่ใหม่ผมจะจัดการให้เพราะว่าพอผมมี dyno ของตัวเองผมจะผมจะสามารถ test ทุกอย่างให้เห็นแบบกระจ่างได้เลยเดี๋ยวรออีกนิดนึงกำลังไล่ปรับปรุงดูแลรายละเอียดต่างๆอยู่ ของจริงนึกว่าแต่งสไตล์หมก
นี่
ก็หมกแหละ
ทำตั้งเยอะ
แต่แต่ผมบอกคนดูไปแล้วว่าคันนี้ผมจะไม่พูดถึงราคาเลยว่าแต่งไปเกือบแสน
เกินนะ ถึงแสนแล้วติดไอ้นี่ด้วยเพิ่มเติมอีก ขึ้น dyno ได้ไหม
อ๋อเดี๋ยว
ได้จะขึ้นมาล่ะ
ขึ้นเนี่ยมีคิวไหม
เอางั้นอันนี้ให้เสร็จก่อนเดี๋ยวผมโทรตามโทรเช็คให้
ได้
อ่ะเปิดประตูเลยพี่
นี่ครับ
ปกติเคย เหมือนเคยเคยทำกระบะซิ่งไหม
ไม่เคย
อันนี้ครั้งแรกเลย
อันนี้คันแรกปกติผมใช้ Accord กับ ซี อาร์ วี
อ๋อก็คือเล่นเบนซินอย่างเดียว
ใช่ แต่สองคันนั้นก็เดิมๆนะไม่ได้แต่ง
แล้วได้ไงทำกระบะ
ก็พอดี ผม renovate บ้านขายเนาะมันเลยจำเป็นต้องมีรถกระบะ
ไว้ขนของอะไรพวกเนี้ยนะ
ใช่ขนกระเบื้องปูนอะไรพวกเนี้ยแต่ว่าพอขับเดิมๆแล้วรู้สึกบางทีมันคันตีน
อ๋อ <laughs> เข้าใจแล้ว
เลยทำไว้แบบสเต็ปแบบขับสนุกสนุก
จะมีโหมดให้เลือกตรงนี้ ใช้งานโหมดหนึ่งโหมดสองครับโหมดหนึ่งก็พอแล้วโหมดสองไว้ซิ่ง
โอเคครับ
โหมดโหมดหนึ่งจะ ควันไม่ค่อยมี
ดีผมชอบแรงไร้ควัน
แต่แต่โหมดสองมีแต่ไม่เยอะมีเฉพาะตอนกดสุดอะ
อืมแล้วก็เกียร์สูงรอบต่ำ
แล้วก็ ใช่ แล้วก็ตอนช่วงจังหวะออกตัว
อืม
บางทีกลัวพี่ไปชินรถเดิมไงเวลาเปลี่ยนเกียร์แล้วต้องแล้วแบบจุ่มใช้คันเร่งลึกๆเงี้ยอันนี้ไม่ต้อง
อืม อืม
อันนี้แค่แตะมันก็ติดแล้วก็ค่อยๆเติมไป
อืม อันนี้เหนียวเหนียวแล้วไม่ได้พังง่ายเนาะทำ step ประมาณเนี้ย
ใช่บูทบูทต้องประมาณสี่สิบ
อ๋อโอเคครับ
ใช้ยาวๆเลยอยู่ที่พี่ดูแลรักษาแล้ว
อืมผมว่าผมเรื่องการ service รถผม service ถึงนะ
อ๋อโหถ้างั้นแจ๋วเลย
เอา เย้
<laughs>
ผมว่าผมว่าไมค์ขึ้นไม่ค่อยทัน
ไม่
ไมค์แม่งขึ้นช้าแต่แต่รถแม่งไปแล้ว
<laughs> รู้สึกถึงอารมณ์ดึงเลยนะ
ใช่
<laughs>
แล้วเรื่องของการดูแลรักษามีอะไรต้องแบบเราต้องสังเกตเป็นพิเศษไหมพี่
อ่า ส่วนมากจะเป็นพวกอาการรถอะไรพวกนี้แหละถ้าถ้าแต่แต่ถ้าแต่ผมเชื่อว่าถ้าถ้าใช้ทุกวันอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ว่า
อืมมันผิดปกติ
รถเราแม่งวิ่งประมาณนี้นะอ่าถ้าวันไหนแม่ง
อ่า
drop ลงอ้าวที่รถมีปัญหาอะไรวะอะไรเงี้ยอะไรมาเนี้ยเราจะรู้เลย
อ๋อ อืม
แต่จริงๆแล้วถ้าพี่ service ถึงแม่งอยู่ยาว
อืมใช่เพราะว่าอย่างเช่นถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยผมไม่เคยรอครบหมื่นนะประมาณแปดพันเขาถ่ายแล้ว
อืม โอ้เหมือนกันทั้งนั้น <laughs> มันมัน
ใช่ กรองแอร์กรองอากาศอะไรพวกนี้เปลี่ยนตามอารมณ์ไม่เคยรอครบเลย
อืม <laughs> อืมถ้ารู้สึกว่าถ้ารู้สึกไม่สบายใจให้เปลี่ยนเลย
ใช่ทุกครั้งเวลาเข้าอู่ก็จะให้ไล่เลยว่ามันอะไรยังไงบ้าง
อืมมันมันต้องมันยังใช้ได้ไหมต้องเปลี่ยนไปเลยไหมอะไรเงี้ยนะ
อืมถ้าแบบมันมีแววว่าใช้ได้อีกไม่นานแล้วมันจะสั่งเปลี่ยนเลย
อืม พอเอาพอเอาชัวร์ก่อน
ใช่ จะได้ไม่ต้องเข้าอู่บ่อย
<laughs> โอ้ถ้ามันดีดีแล้วพี่ถ้าถ้าเราปล่อยไว้เงี้ยสมมติแม่งตันเราปล่อยไว้ถ้าจังหวะซัด เทอร์โบดูดอากาศไม่ทันโบขาดอีก
อืมอืม
แม่งกลายเป็นหมดเยอะไปอีกเลย
ใช่ แต่ผมว่าเสียงมันนุ่มแต่เวลาซัดมันลั่นอยู่นะ
ใช่ <laughs> ถ้าขี่ธรรมดาเสียงนุ่มเลย
ใช่ เหมือนไม่มีอะไรอะ
ใช่ ได้ไหม
สุดแล้วแค่เนี้ย
<laughs> แม่งเกียร์สองฟรีหมดเกียร์เลย
ใช่ มี มียางต้องเปลี่ยนยางเร็วด้วยน่ะ
<laughs>
ทีแรกตั้งไว้ยางประมาณสามปีเปลี่ยนเผลอๆหน้าได้ปีครึ่ง
ต้องเปลี่ยน แม่งฟรีหมดเกียร์เลยไอ้เหี้ยฟรีควันขึ้นเลยนะเมื่อกี้
เหรอ
ใช่ โอ้โหแม่งฟรียาวขนาดนั้น
แล้วพวกช่วงล่างอะไรมันต้องมีเก็บเพิ่มเติมไหม
ช่วงล่างเดิมทำดีกว่าพี่แม่งย้วย
เออ
มาเดี๋ยวลองขับขับไปทางยูเทิร์นแล้วขับกลับอู่ขับธรรมดาก็ได้
โอเค ได้ครับ
ขี่ง่ายไหม
ง่ายง่าย
พอพอขี่ได้อยู่ใช่ปะ
ใช่ แต่คลัตช์ตั้งสูงขึ้นมาอีกนิดนึงได้ไหมนิดนึง
ได้ อันนี้มันเตี้ยเตี้ยไปเหรอ
ผมว่ามันเตี้ยไปนะ
เหรอ
เหมือนกับว่าผมขับคลัตช์เดิมมามันอยู่สูงมากมันชินเท้ามั้ง
Okay.
ผมกลัวจังกลัวจะปล่อยไม่ถ้างั้นเดี๋ยวลองให้ช่างตั้งขึ้นมาอีกประมาณนิดนึงดีกว่า
นิดนิดเดียวไม่ต้องเยอะพี่
อ่า ได้ไหม
เออได้ได้
ลองเหยียบดูก็ได้โอ้เก่งอีกแล้ว <laughs>
ไม่รู้เส้นทางแล้วไม่ชินด้วย
โอ้โหปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวให้ลองขับหมดสอง
อันนี้เข้าหมวดสองแล้วใช่ไหม
ใช่ แต่ใช้งานหมดหนึ่งก็พอวันไหนถ้าพี่บรรทุกเยอะๆหรือว่าอยากเล่นเงี้ยอยากซัดเล่นก็โหมดสอง
อืม
สับสับไวไปอันนี้
อืม
ถ้าถ้าจะซัดอ่ะถ้าถ้าจะซัดอ่ะลากไปประมาณสี่พันนิดๆประมาณถ้าถ้าเรายังไม่ชินอ่ะนะลากประมาณสี่พันเนี่ยเลยเกือบเกือบ redline อ่ะเกือบเกือบขีดแดงแล้วค่อยสับแต่ถ้า
อืม
อ่าเราเริ่มมั่นใจแล้วว่าเราแม่งสับได้แล้วสับแม่นแล้วพี่ลากไปเลยสี่พันเจ็ดสี่พันแปด
อืม อ๋อ
อารมณ์จะได้อย่างผมเลยต่อเนื่องอย่างนั้นเลย
อื
มันมันจะไม่
ม
มันจะไม่หายเลยมันจะต่อต่อเนื่องปาดปาดปาดไปเลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ถ้า อ่าถ้าถ้าแบบถ้าเราไม่ชินอย่างเงี้ยแล้วไปซัดรอบสูงๆแล้วใส่ เกียร์ไม่เข้าเงี้ยว่าวเกียร์
ถ้า ว่าวแตก
ใช่อ่าไม่เกียร์ก็วาวเนี่ยมีอ่าใช่ใช่ใช่จะก็จะมีสองอย่างแต่ถ้าโชคดีหน่อยก็ไม่เป็นไร
แตกไหม อ๋อ อืม
แต่ถ้าคือถ้ารู้ถ้าถ้าเรารู้ตัวว่าเราว่าวแล้วเนี่ยต้องรีบยกคันเร่งเลยอย่าอย่าอย่าไปแช่อย่าไปสวนต่อ
อืมอืม
หนักจะได้กลายเป็นเบา
โอเคครับ อันนี้เราข้ามเข้านี่เลยเนาะ
ใช่ อันนี้ต้องค่อยๆแย่ แล้วปกติอยู่แถวไหนพี่
บ้านจริงๆอยู่ระยองแต่ว่ามาซื้อขายบ้านอยู่ชลบุรีครับ
อ้าวก็ถามว่าบ้านอยู่ชลบุรี แล้วอย่างงี้ก็ไปกลับชลบุรีอะนะ
ใช่
อ้าวแล้วที่มาบ่อยๆก็คือในชลบุรี
ชลบุรี
ไม่มีอะไรทำหรือไง
ไม่ผมมอบหมายงานไว้หมดแล้วไง
อ๋อก็คือสั่งงานไปแล้วสั่งงานลูกน้องไปแล้วเราก็มาได้แล้วออก
ใช่ เฮ้ยอย่าบอกลูกน้องผมเรียกพวกเขาพี่ๆทั้งหมด
อ๋อไม่มีถ่อมตัวด้วย
อืม
<laughs> แต่คือเราให้เกียรติเขา
ใช่ขายบ้านได้ก็แต่ละหลังถ้าใครทำผมก็จะแบ่งให้ทุกคนด้วย
เหรอ
ใช่ profit sharing
โอ้ แจ๋วแจ๋วแนวคิดนี้เดี๋ยวต้องเอาไปใช้บ้าง แม่งเฟี้ยวแนวคิดนี้
<laughs>
เนาะ โอเคเดี๋ยวน้องเช็คอ่า รายละเอียดให้ทีนึง อ่าโอเคนะฮะก็ตอนนี้ได้เวลาที่จะไป dyno แล้วครับพอดีว่าลูกค้าโทรมาแจ้งว่ามัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไว้เดี๋ยวไปเจอกันที่ dyno ป่ะ พร้อมแล้วครับไม่เจอตั้งนาน
ครับพี่เจงเจอกันนานแล้วเนี่ยสวัสดีครับพี่เจงคิดถึง
แม่นี่เป็น คน คนดังประจำช่องเลยเนี่ยเดี๋ยวนี้
คิดถึงพี่เจงมากเลยครับตอนนี้ไม่เจอหน้าเจอตากันนานแล้วครับ
ใช่ใช่ไหมครับ
เป็นคนสุรินทร์ ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวคาลิเบตก่อน
แล้วแล้วหายหน้าหายตาไปไหนนานนะจังเลยนะ
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้มา
ทำไมเงี้ยช่วงนี้เป็นไรครับ
ก็ ไม่ค่อยมีรถขึ้นไดโน่ <laughs> ใช่เลยไม่ค่อยได้เจอ อ่ะโอเคนะตอนนี้ก็ถึง dyno เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาวัดแรงม้ากันแต่ก่อนวัดแรงม้าเดี๋ยวขอ calibrate ก่อน <laughs> อ่าเดี๋ยวผมจะลองแต่ปิดกล่องเลยนะฮะ อ่ะโอเค อ่า อันนี้ปิดกล่องนะฮะ ปิดกล่องก็จะได้แรงม้าที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ตัว แล้วก็ torque สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ตัวนะฮะ เดี๋ยวเราจะ อ่ะวัด โหมดหนึ่งอีกทีหนึ่ง
Okay.
โหมดหนึ่ง อ่าโหมดหนึ่งก็จะได้แรงม้าสองร้อยสิบสี่ตัว แล้วก็ torque สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอาเรื่องนะใน หนึ่งจุดเก้า เกือบสามร้อยม้าเนี่ย โหมดสองจะเท่าไหร่วะเนี่ย โอเคนะฮะตอนนี้ก็ อ่าวัดแรงม้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวส่ง ข้อมูลข่าวสารให้พี่อ้วนก่อนว่า จะไปท่าไหนต่อวะ อ่านี่กราฟสวยเลยนะนี่ ขึ้นไปป๊าดไม่มีร่วงเลย ไม่มีร่วงเลยกราฟแม่งโคตรสวยอะ
สรุปกี่มาครับแอดมินเจ๋ง
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยหกสิบ แล้วก็ถ้าเพิ่ม
ใช่
boost
สามร้อยสิบ
สามร้อยสิบ ต้องบอกก่อนว่าอันนี้คือเทอร์โบสเปคที่แบบว่าไม่ได้แรงที่สุด แต่ว่าสังเกตที่กราฟกราฟจะขึ้นชันเลยก็คือขับง่ายขับสนุก
อันนี้ลูกค้าก็บอกลูกค้าบอกว่ากราฟโคตรสวย
ฮะ อ่าแต่ว่าถ้าสมมุติจะเอาแรงก็แค่เพิ่ม boost เข้าไป
อืม
กับอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะเอาแรงกว่านี้เปลี่ยนโบลูกเดียวคือแรงเลย เพราะว่ารถที่ทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยมัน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 รองรับหมดทุกอย่างแล้ว แต่คราวเนี้ยถ้าเพิ่มโบเป็นอีกตัวหนึ่งที่ม้าเยอะกว่าอีกประมาณ สี่สิบ ตัวขึ้นไปต้องต้องต้องมีสามสี่ สามห้า สามหกอ่ะ
อืม
ข้อเสียคือกราฟช่วงต้นจะขับไม่สนุกนะ คราวนี้การที่เราจะเพิ่ม boost ก็มี สองสาม ทางหนึ่ง ตั้งเอาขันน็อตตั้ง
อืม
สอง ดึงปลั๊กออก ดึงดึงสายเอ่อที่กระป๋อง wastegate กับสามใส่ตัวนี้นี่อันนี้คือเอาตัวนี้ไปติดตั้งที่รถแล้วกดแค่ตรงนี้ปุ๊บ จาก ถ้าสมมติกดเป็น low boost หรือว่าโหมดหนึ่งเอาง่ายๆจะอยู่ที่สองร้อยหกสิบแรงม้าแต่พอกดอีกทีนึงปุ๊บสามร้อยสิบเลยต่างกันกี่ตัว
อืม โอ้ยเย็ดเข้
ห้าสิบ
อ่า
โดยที่ไม่ต้องเดินลงไปจากรถ
อืม
โดยที่ไม่ต้องเอาประแจไปขัน
อืม
อ่าแต่ว่าตอนที่เอ่อ low boost อยู่เท่าไหร่สี่สิบประมาณ
ใช่
boost ประมาณเกือบเกือบสี่สิบ
เกือบเกือบสี่สิบ
พอ high boost มันอยู่ที่
อ่าแต่แต่สี่สิบอ๋อประมาณห้าสิบกว่า
ดึงดึงสายออกห้าสิบ ห้าสิบกว่าคราวนี้เราสามารถคุมได้ที่ตัวนี้เลย เอาแบบสี่สิบแปดก็พอ
อืม
อ่าอะไรแบบนี้เหมาะมากตัวนี้ครับตัวนี้อยู่ที่ สามพัน กว่าบาทอ่าสนใจก็ติดต่อได้เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวจะไปยุขายดูนะว่าลูกค้าจะบ้ายุไหมเอ
<laughs>
อโอเคโอเค ผมมีสินค้ามานำเสนอเพิ่ม ไหนๆพี่ก็ติดจะเต็มแล้วเอ้ยเผื่อพี่เขาบ้ายุได้อยู่ต่อหน้ากล้องเผื่อพี่เขาจะเอา
ใช่
ถ้าเมื่อกี้ตอนที่เจ๋งไปขึ้นน่ะมันวัดได้สองร้อยหกสิบตัวโดยประมาณใช่ไหมแต่ถ้าดึงกระป๋องอะมันจะอยู่สามร้อยสิบแล้วก็คราวนี้แต่ว่าถ้าดึงอะมันบูทมันจะเยอะไงห้าสิบกว่าคราวนี้มันก็จะมีสองทางคือหนึ่งพี่ถ้าพี่อยากแรงพี่ก็ดึงเอาแล้วก็วิ่งเล่นกับเขาเอาอ่าถ้าถ้าไม่ได้เอาแรงมากใช้งานก็เสียบไว้กับอีกอย่างหนึ่งคือพี่ใส่ไอ้ตัวนี้เข้าไป อ่า ปรับ boost อ่า ก็คือไอไอกล่องเนี่ยเป็นการจูนน้ำมันเยอะน้ำมันน้อยโหมดหนึ่งโหมดสองถูกไหม
อืม
อันนี้ก็คล้ายๆโหมดหนึ่งโหมดสองแต่ว่าเออมันจะเป็นปรับ boost ก็คือพี่กดทีนึงเนี่ยสองร้อยหกสิบม้า กดอีกทีนึงเนี่ยสามร้อยม้า อ่าสามร้อยกว่าม้าได้แค่ปลายนิ้วไม่ต้องลงไปดึงสายเสยอะไรเลยอ่า
อืม
หรือพี่บอกว่าเฮ้ยสามร้อยสิบเยอะไปเอาแค่สองร้อยเก้าสิบพี่ก็กดเปอร์เซ็นต์ได้ ก็คือเหมือนเลือก
อืม
boost ได้อะจะเอาสี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบเก้า ห้าสิบได้หมดเลย ก็คืออยู่ที่ตัวนี้ แต่ถามถึงความจำเป็นอันนี้เมื่อกี้เมื่อกี้ยุไปแล้วใช่ป่ะ
อืม
แต่ถ้าความจำเป็นจริง ๆ ไม่ต้องเพราะว่าถ้าเอาตรงๆนะ ไม่ต้องดึงออกมันก็มันก็เหลือๆแล้วก็เหลือแล้วอันนี้คือพูดตรงๆไม่ไม่ไม่ใช่ขายอย่างเดียวอันนี้บอกก่อนว่าไม่จำเป็นขนาดนั้น
ก็โอเค อืม
กับอีกอย่างหนึ่งเลย มันจะมีโบอีกตัวหนึ่งที่มันได้สามร้อยห้าสิบ สามร้อยหกสิบเลยคือแรงกว่านี้อีก แต่ว่าช่วงต้นจะขับไม่ง่ายแบบนี้ คือแตะแล้วมันจะไม่มันจะไม่พิ้วเหมือนอันนี้เอาง่ายๆ
อืม อื
Okay.
ถ้าแนะนำใช้งานด้วยซิ่งด้วยก็แบบนี้ดีแล้ว
ม ยุอีกแล้ว
เออ
<laughs> ไม่ได้
ไม่ถ้าพี่ใส่ผมจะบอกว่าพี่จะเป็นลูกค้าคนแรก เพราะว่าตอนนี้มีแต่รถเทส
ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
นี่
เย็ดเค
บอกแล้วพี่เขาว่าอายุด้วย
แค่ได้ยินคำว่าคนแรก
ไม่ได้บ้าอายุ
<laughs>
ไม่แต่ไว้ใจร้านพี่ไงไม่งั้นไม่ไม่งั้นไม่ถอกมาถึงนี่หรอก
ได้ นี
ไม่พี่เขาถามแล้วตั้งแต่ในโน่ว่า
่ ถอกพี่ใช้คำว่าถอกกับอย่างอื่นดีกว่า ผมรู้สึกมันแปลกๆ โอเค งั้นเจ๋งลองถอกให้ดู เอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวเอาไปใส่ให้เขาหน่อยสิ ติดเลยนะ ใส่เลยนะ โอเค นี่ครับ อุปกรณ์ก็จะมีพวก solenoid เซนเซอร์แล้วก็เอ่อตัวนี้ก็ติดตั้งง่ายๆครับ อ่า เป็นปลั๊กหมดเลยครับ ไม่มีตัดต่อสายไฟแม้แต่เส้นเดียวครับ นี่ ก็จะสามารถคุม boost ได้ จะทำให้ boost เนี่ยเยอะน้อยอยู่แค่ปลายนิ้ว เออ สงสัยต้องพาไปลองขับอีกรอบแล้วมั้ง
<laughs> ใช่
โอเค เดี๋ยวให้น้องติดตั้งเลย เนี่ยครับสายก็จะประมาณนี้ ตรงรุ่นเลย แล้วก็ตัวจอจะสวย touch screen ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวรอดูรอดูดีกว่า เราดูตอนเสร็จเลยดีกว่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวให้น้องติดตั้งเลยนะครับ
And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.